ถ้ากระบะนี่คือรถหรูพี่น้อง นี่แหละคือรถหรู เพิ่นเอิ้นรถหรูในบ้านบ่าวเต้ยพลนะ มื้อนี้บ่าวเต้ยพลสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่คนลาวบ้านเฮาได้ฟัง รถหรูประเทศไทยกับรถหรูประเทศลาวแตกต่างกันพี่น้อง นี่คือรถหรูในเมืองไทยพี่น้อง คันสีขาวนี่ คนไทยสิเอิ้นรถหรูพี่น้อง นี่คือยี่ห้ออัลพาร์ดเนาะพี่น้องเนาะ โตโยต้าอัลพาร์ดบ่เพิ่นว่า คนไทยเพิ่นสิเอิ้นรถหรูพี่น้อง แต่ว่าประเทศลาว รถหรูประเทศลาวคือนี่พี่น้อง คือรถกระบะนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าคนไทยเพิ่นเป็นรถอุปกรณ์ทำมาหากิน เพิ่นว่าใช้เป็นบรรทุกทำมาหากินเนาะ ขอโทษขออภัยที่เว้าผิด ถ้าเป็นรถธรรมดาคือแล่นมาจั่งซี้บ่แม่นรถหรูพี่น้อง นี่คือรถบ้านนะ รถบ้านนะครับ เขาเรียกว่ารถบ้าน ใช้ในบ้านพี่น้อง นี่เบิ่งนี่พี่น้อง นี่คือรถใช้ในบ้านในครอบครัวพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซั้น แต่ถ้าเป็นคนลาวพี่น้อง ถ้าเป็นคนลาวบ้านเฮา ถ้ากระบะนี่คือรถหรูพี่น้อง นี่แหละคือรถหรู เพิ่นเอิ้นรถหรูในบ้านบ่าวเต้ยพลนะ มื้อนี้บ่าวเต้ยพลสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่คนลาวบ้านเฮาได้ฟัง รถหรูประเทศไทยกับรถหรูประเทศลาวแตกต่างกันพี่น้อง ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อทุกคนพี่น้อง สำบายดี FC ทางไทย แล้วก็สำบายดี FC ทางฝั่งลาวพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องรถหรูสู่พี่สู่น้องเนาะ อยากให้คนลาวบ้านเฮาได้เห็นคำว่ารถหรูเป็นยังไงนะครับ รถหรูเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิให้ทุกคนได้เห็นนำกันพี่น้อง สังเกตเบิ่งนำกันนะ จับตาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง นี่คือที่แล่นมานี่น่าเป็นรถบ้านพี่น้อง นี่คือเป็นรถบ้านเนาะ อยากเห็นรถหรูพี่น้อง บ่าวเต้ยพลสิถ่ายให้เบิ่งรถหรูประเทศไทยพี่น้อง นี่คือรถหรูประเทศไทยพี่น้อง นี่คือรถหรู ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้ เพิ่นว่ารถหรูพี่น้อง ถ้านี่แล่นมา นี่รถบ้าน สังเกตเบิ่งไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวเต้ยพลสิถ่ายไปให้เบิ่งเนาะ ย่างเบิ่งไปนำกันพี่น้อง อยู่ถนนปากซอยทองหล่อคือเก่ามื้อนี้ เดี๋ยวเต้ยพลสิเว้าสู่พี่สู่น้อง สู่คนลาวบ้านเฮาได้ฟัง แล้วก็สู่ FC ทางฝั่งไทย ที่เพิ่นยังบ่ฮู้จักพี่น้อง สังเกตเบิ่งพี่น้อง นี่คันสีขาวที่วิ่งมานี่เขาเรียกรถหรูพี่น้อง BMW เนาะ ยี่ห้อ BM นั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเต้ยพลก็ว่า BMW ยี่ห้อ BM เนาะ นี่คือรถหรูทั้งไทยทั้งลาวแตกต่างกันเด้พี่น้อง อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะ นี่แหละพี่น้อง ประเทศไทยเนาะ รถกระบะ คือเป็นรถที่บรรทุกเนาะ ขนาดทะเบียนก็ยังต่างกันเด้พี่น้อง ทะเบียนรถยังต่างกันเด้เนาะ เดี๋ยวเต้ยพลสิอธิบายสู่ฟัง บ้านเฮานี่ ทะเบียนสีเหลืองนี่เป็นรถส่วนโตเนาะ แต่ทางประเทศไทยพี่น้อง นี่ สังเกตเด้อ ทะเบียนรถ ทะเบียนคันสีออกสีขาวเนาะ ทะเบียนขาว ตัวหนังสือก็คือที่ FC เห็นแหละ สีดำๆเนาะ คือเป็นรถ เขาเอิ้นว่ารถใช้ในครอบครัว เป็นรถบ้านพี่น้องเนาะ ส่วนทะเบียนสีเหลือง ทะเบียนสีเหลืองครับพี่ สีเหลืองก็สิเป็นรถแท็กซี่บ่ หรือเป็นรถขนส่งสาธารณะเนาะ พี่น้อง ก็สิแตกต่างกันเด้ แล้วก็ถ้าเป็นรถกระบะเนาะ เป็นรถกระบะ ทะเบียนบรรทุกนี่ก็สิเป็นอีกป้ายแนวหนึ่งเด้อพี่น้อง ลาวบ้านเฮา จะเป็นป้ายออกสีขาวบ่ล่ะ ก็ตัวหนังสือสีเขียวๆ ประมาณนี้นะ ถ้าว่าแต่เพิ่นจำบ่ผิดนะพี่น้อง คือเพิ่นมีหลายทะเบียนเนาะ บ้านเพิ่นเนาะ รถหรูนี่แตกต่างกันหลายขนาด แต่ว่าบ้านเฮานี่รถกระบะ คือประเทศไทยนี่คือเป็นรถขนผัก ว่าง่ายๆ รถขนของไปขายตามตลาด นี่พี่น้อง นี่คือรถหรูนี่ที่แล่นมาเนาะ นี่คำว่ารถหรูของประเทศไทย แต่คำว่าหรูบ้านเฮา รถหรูบ้านเฮาก็คือ รถกระบะนี่แหละพี่น้อง รถกระบะที่เพิ่นขนผักขนหญ้าไปขายตามตลาดนี่แหละ คือว่าหรูแล้วบ้านเฮาเนาะ ขี่ไปหลิ้นผู้สาวส่ำน้อย ขี่ไปหาสังสรรค์ ขี่ไปงานแก้วงานดองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไปฮอดแล้วกะ แต่ว่าเฮามาสังเกตบัดนี้ คนไทยเพิ่นนี่สิบ่มักอันห้อยกุญแจรถนี่แขวนแอวเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือเว้าความจริงเด้ คนไทยสิบ่ค่อยเห็นเลยแหละ น้อยนักสิเห็นพี่น้อง 100 คน 1000 คนสิเห็นบ่ผู้หนึ่งก็บ่ฮู้คือกันนะ อันนี้คือเฮาเห็นในสังคมเมืองไทยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เนาะ รถคือบ่ค่อยหลายแม่นบ่พี่น้อง รถคือบ่ค่อยหลาย เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดเนาะ เป็นวันหยุดรถก็สิบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ปกติรถก็สิหลายขนาดพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง นี่คือข้างหน้า จอดข้างหน้านี่มีเป็นรถบ้านเด้พี่น้อง นี่คือรถใช้ในครอบครัวเนาะ ของคนไทยเพิ่นเนาะ ถ้าเป็นรถกระบะจังซี่ก็จะกลายเป็นรถบรรทุกเนาะ ทะเบียนก็จดทะเบียนเป็นทะเบียนรถบรรทุกได้บ้านเพิ่นได้พี่น้อง เป็นแนวนั้นได้ประเทศไทยได้ เพราะว่าบ่าวเตพลเป็นหยังจะฮู้เนาะ เพราะว่าบ่าวเตพลก็ถาม ทะเบียนบ่คือกันเนาะ แต่ละทะเบียนคือบ่คือกันจังซี่ เพิ่นก็อธิบายให้ฟัง คนไทยเพิ่นว่า อ๋อ แบบนี้เป็นทะเบียนรถบรรทุกนะ สีเหลืองๆ เป็นรถทะเบียนสาธารณะนะ เฮาก็ โอ้ เป็นอย่างนี้เนาะ บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เลยอยากมาถ่ายคลิปให้พี่น้องคนลาวบ้านเฮาได้เบิ่งได้เห็นนำกันพี่น้อง ประเทศที่พัฒนา ประเทศที่เจริญเนาะ เขามีรถจักประเภทไว้ใช้สอยเนาะ อันนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องคนบ้านเฮาได้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เขาส่งน้ำแข็งเนี่ยนะ เห็นบ่ รถกระบะ เห็นบ่ บรรทุกของส่งน้ำแข็งนั่นแหละ คือรถเขา นี่ นี่ นี่รถหรูพี่น้อง นี่ก็รถหรูพี่น้อง นี่ ปอร์เช่นี่ แม่นบ่คือ ถ้าผิดพลาดจะได้ก็ FC คอมเมนต์บอกให้เด้อพี่น้อง นี่คือรถบ้าน รถบ้านนะที่วิ่งผ่านบ่าวเต้ยพลเนี่ย บ่แม่นรถหรูนะ แต่ว่าบ้านเฮานี่ โอ้ เนาะ ได้ขี่วีโก้เนาะ ขี่รถกระบะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นผู้หนึ่งแล้วเด้พี่น้อง ไปเล่นผู้สาวส่ำน้อยเนาะ ไปหานั่งกินเบียร์แถวຮ້ານເນາະ. ແລ້ວກະເລື່ອງການແຕ່ງໂຕກະຊິແຕກຕ່າງກັນເດ້. ຄົນບ້ານເຮົານີ້ກະ ຜູ້ໃດມີລົດໃຫຍ່ນີ້ກະຊິເອົາກຸນແຈລົດນີ້ຫ້ອຍແອວເນາະ ບໍ່ຫ້ອຍແອວກໍຫ້ອຍກະເປົາ ປະມານນີ້ລະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຄົນໄທນີ້ບໍ່ <laughs> ນ້ອຍນັກຊິເຫັນພີ່ນ້ອງ ນ້ອຍນັກ ນ້ອຍອີ່ຫຼີ. ອັນນີ້ບອກໄດ້ເລີຍວ່ານ້ອຍອີ່ຫຼີເນາະ. ນີ້ເຫັນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນວ່າບ່າວເຕ້ຍພົນນີ້ເວົ້າອວຍເອົາໃດ໋ ເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືເພິ່ນບັນທຸກນ້ຳແຂງ ຄືເພິ່ນສົ່ງນ້ຳແຂງນີ້ນະ. นี่คือรถบรรทุกนะ ไม่ใช่รถหรูนะครับ ແຕ່ບ້ານເຮົານີ້ ໂອ້ ລົດຫຼູແລ້ວ ຜູ້ໃດໄດ້ຂີ່ວີໂກ້ເນາະ ສຸດຍອດແລ້ວ. ຂີ່ລົດກະບະ ຖືວ່າ ໂອ້ ຫຼູຫຼາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແລະຄວາມແຕກຕ່າງເນາະ ຄວາມແตກຕ່າງ ບ່າວເຕ້ຍພົນຢາກນຳສະເໜີໃຫ້ພີ່ນ້ອງຄົນບ້ານເຮົາໄດ້ເຫັນຫຼາຍໆແງ່ ຫຼາຍໆມຸມ ປະເທດອື່ນເຂົາເປັນຈັ່ງໃດ ປະເທດເຮົາເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ. ຢາກໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ໃຫ້ເບິ່ງຄວາມແຕກຕ່າງໝ່ອງນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ແມ່ນວ່າປຽບທຽບພີ່ນ້ອງ ແຄ່ຢາກເວົ້າສູ່ພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົາຟັງນະ ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນຮູ້ນຳກັນ. ລົດຫຼູໃນແຕ່ລະປະເທດແຕກຕ່າງກັນເນາະ ແຕ່ລະປະເທດບໍ່ຄືກັນເນາະ. ຄືບ້ານເຮົານີ້ ໂອ້ ໄດ້ຂີ່ວີໂກ້ ໄດ້ຂີ່ສີ່ປະຕູ ໄດ້ຂີ່ລົດຍີ່ຫໍ້ອື່ນແຫຼະ ແລ້ວແຕ່ແຫຼະ ຖ້າເປັນກະບະເປັນຫຍັງນີ້ກໍຖືວ່າຫຼູແລ້ວເນາະ ຫຼູແລ້ວ. ນີ້ໆໆ ລົດຫຼູພີ່ນ້ອງ ນີ້ລົດຫຼູ ລົດຜູ້ບໍລິຫານ ຄົນໄທເພິ່ນເວົ້າ. ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືລົດຫຼູເດ້ ບ້ານເຂົາເດ້. ນີ້ ແລະອັນນີ້ລົດບັນທຸກນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືລົດບັນທຸກ ນີ້ຄືລົດບັນທຸກພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົານີ້. ນີ້ຄືລົດບັນທຸກກະບະເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນນຳກັນ ນັ້ນຄືລົດຫຼູພີ່ນ້ອງ BM ເນາະ BM ຍີ່ຫໍ້ BM รถหรูบ้านเพิ่นกับรถหรูบ้านเฮาต่างกันหลายพี่น้องเອີຍ ເບິ່ງໄປນຳກັນເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ຈຶ່ງວ່າປະເທດທີ່ຈະເລີນ ປະເທດທີ່ພັດທະນາກໍຊິໄປໄກເນາະ ທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຍອມຮັບເລີຍນະ ໄປໄກທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນວ່າບ່າວເຕ້ຍພົນເວົ້າເອົາເດ້ນີ້. นี่คือรถบรรทุกบ้านเขานะ นี่คือรถบรรทุกบ้านเพิ่นพี่น้อง แต่ประเทศลาวนี่คือรถหรูนะครับผม นี่คือรถหรูพี่น้อง แต่ประเทศไทยนี่คือรถบรรทุก <laughs> ຍ່າງເບິ່ງໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໄປນຳກັນເນາະ. นี่ก็เป็นรถบ้านเนาะ รถบ้านก็จะป้ายประมาณนี้ครับ รถบ้านจะป้ายออกขาวๆ ตัวหนังสือสีดำเนาะ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າລົດບ້ານ ບ້ານເພິ່ນ. ແລ້ວກໍບ້ານເພິ່ນເຫັນບໍ່ ລົດວິ່ງຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ລົດຫຼູບ້ານເພິ່ນນີ້. ໂອ້ ລົດກະສີບາງໆຕານີ້ເນາະ ເພາະວ່າເປັນວັນຢຸດພີ່ນ້ອງ. ຖ້າປົກກະຕິແລ້ວລົດຊິເຕັມຖະໜົນ. ຊົ່ວໂມງນີ້ເປັນຊົ່ວໂມງເລັ່ງລີບ ຊົ່ວໂມງໄປທຳງານເນາະ. ນີ້ມີແຕ່ລົດບ້ານນະນີ້ ທີ່ແລ່ນໄປແລ່ນມານີ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ລົດຫຼູ ນີ້ລົດຫຼູ ນີ້ລົດຫຼູປະເທດໄທ ເບັນເນາະ ເບັນ ยี่ห้อเบนซ์ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງຄົນລາວເຮົາກໍຄືຊິເຂົ້າໃຈແລ້ວ ຖ້າມາເຫັນຄລິບນີ້ คำว่ารถหรูที่ไทยและหรูที่ลาวคนละแตกต่างกันพี่น้อง ว่าอะไรกัน คนละแบบกันຫັ້นນະພີ່ນ້ອງ ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເຂົ້າໃຈຄຳວ່າລົດຫຼູເນາະ. ຫຼູບ້ານເຂົາກັບຫຼູບ້ານເຮົາບໍ່ຄືກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຫຼູບ້ານເຮົານີ້ກະບະ ຫຼູບ້ານເພິ່ນນີ້ຕ້ອງຍີ່ຫໍ້ BM ຕ້ອງຍີ່ຫໍ້ເບັນ ຕ້ອງຍີ່ຫໍ້ທີ່ຫຼູໆເລີຍ ປໍຊອກປໍເຊ່ໄປຈັ່ງຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວເຕ້ຍພົນກະຝາກທຸກຄົນຄອມເມັນບອກບ່າວເຕ້ຍພົນແດ່ເນາະ ສິ່ງໃດທີ່ເຕ້ຍພົນເວົ້າຜິດພາດ ກໍຝາກໃຫ້ທຸກຄົນຄອມເມັນບອກບ່າວເຕ້ຍພົນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ FC ທັງໄທແລະລາວ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວເຕ້ຍພົນພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ สวัสดีครับ.